โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมกันนะครับ ผม Fak Legacy วันนี้คุณมาอยู่กับคลิป Identity V คลิปรีวิว skin ที่ผมมี EP 1 นะครับ EP แรกนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิว skin ของโจเซฟนะครับ อย่างแรกผมต้องหาคนก่อน ตอนนี้ก็เจอทางด้านของนักปรุงน้ำหอมนะ ตอนนี้ แล้วก็เจอทางด้านของหญิงตาบอด หญิงตาบอดน่าจะไล่ง่ายกว่า งั้นผมเอาหญิงตาบอดก่อนละกัน ตอนนี้ผมก็ไล่หญิงตาบอดเหมือนเดิมนะ โอเค ตอนนี้มันไล่ง่ายครับไม่ใช่อะไร โอเค โอ้โห ฟ้าร้องนะครับ ไม่รู้เสียงเข้าหรือเปล่า ผมจะเอาเขาไว้ตรงกลางนะ เพราะ อุ้ย วิ่งช้าอย่างนี้ วิ่งช้าอย่างนี้ ก็โดนดิครับ โอ้โห FA อะไรอีกวะ แค่จะเอาตัวปั่นไฟมันเอายากขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวป้าตาย เอาไม้มัน เฮ้ย นั่น ตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่นอยู่ เรียบร้อย โจเซฟเนี่ยเป็นตัวเมนของผมเลยนะ ไอ้นี่ทำอะไร ไม่น่าได้ ขอไปวางโคออก่อนละกัน ไอ้ตัวนี้สตันโหด งั้นขอถ่ายรูปก่อนละ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะน้องแชะ เหมือนเห็นหัวใครเลย เป็นหัวของสาวน้อยนะครับ ตอนนี้สาวน้อยดัน ไอ้โคอวิ่งฉีกไปทางนี้ โอ้โห เดี๋ยวมาเก็บโคอตรงนี้ก่อน โอเค หูขึ้น เฮ้ย มาขนาดนี้แล้ว หูขึ้นแถวนี้แหละ นี่ไง ไอเด็กเวน เสียงอะไรวะ โอเควิ่งทางนี้ วาร์ปวาร์ปโอ้โหวาร์ปวาร์ปผิดวาร์ปผิดจังว่า ตอนนี้ไปหนึ่ง อ๋อ อยู่นี่ มาอยู่นี่นี่เอง จะไปไหนเหรอจ๊ะ จะได้วะ อยู่ไหน อยู่ไหน โอเคอยู่นี่ มาปั่นตรงนี้ไหม ไม่มี น่าจะอยู่เครื่องนู้นนะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เจอละ โอเค โอ้ไม่ได้สลับพังเครื่องมา โอ้ต้องเฝ้าเครื่องนี้ดีๆนะเนี่ย ถ้ามันมาจุดเครื่องนี้คือจบเลยนะ อีกาขึ้นละ สาวน้อยทำไมไม่ปั่นไฟล่ะจ๊ะ เห็นไหมอีกาขึ้นหมดแล้วน่ะ อีกามันขึ้นนะจ๊ะ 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 ปั่นข้างโน้น ไป โอเคโอเค จุกมันมาทางนี้โอเค รอช็อกสุดขีด ไปก่อน ตีหมดตีหมด วิ่งไม่เกิดหรอก ไม่โดนได้ไงเมื่อกี้ อ๋อได้ตรงนี้ วะ สวย สวยสวยเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ คาดการถูกต้องคาดการถูกต้อง ไปวางก่อนก็ได้ ดิ้นเก่งนั่น บิงโอ้โหบิง มาเดี๋ยวตานี้ผมจะเอาจริงละ เอาจริงแล้วไม่จริงโจ้ น่าจะมีคนเกิดตรงนั้นนะ โอเคหูขึ้นน่าจะปั่นทางตรงนี้แหละ ไหนวะถามตรงนี้ตรงไหน เห็นเงาแล้ว ไม่ต้องสืบเลยนะ มันรับมาไหนอ๋อนี่ เอาฮะ มันอยู่แต่เมื่อไหร่เนี่ย โดนเดี๋ยวโดน หูขึ้นมีคนเข้ามาในโลกนี้อย่างนั้นเหรอ นั่นไง นั่นไงนั่นไง เอาตัวจริงก่อนแล้วกัน วิ่งด่วน โอเค หูขึ้นตอนนี้ หูขึ้นแต่ไม่รู้ตรงไหนอ๋อนี่เจอละ เอ้ามันมาไปไหนของมัน ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรเนี่ย มันวาร์ปมาจากไหนวะ เดี๋ยว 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 มีคนแอบทำอะไร เอา ตอนนี้เจอหญิงตาบอด อ้าว อยู่ใกล้ๆเลย บินแล้วมั้ง เออ โอ้ย ตัวนี้ไล่ยากซะด้วยตัวนี้ เฮ้ย โอ้โห ทำไมบินไม่ไปวะ โอ้โห แล้วตัวที่เหลือเป็นตัวจู๊หมดเลย โอเค ตอนนี้ล้มสอง แต่ปัญหาคือไอ้นักสำรวจแร่เนี่ยมันอยู่ไหน เออ แค่นี้แหละ หายากซะด้วย เฮ้ย เอ้า โอเคแล้ว ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าชอบกดแชร์ และถ้าคิดว่าเจ้าของช่องหล่อก็ให้กดติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย